สำบายดีพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาต้มไข่กินเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยกำลังต้มไข่ค่ะ กำลังต้ม ต้มไข่กับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สามใบบักหุ่ง ไอ้ไข่สามหน่วย สี่คนสามหน่วยก็คงสิพอกินเนาะค่ะเนาะ พ่อกับแม่ก็หน่วยหนึ่งคนละครึ่ง ลูกก็สองคนคนละหน่วยเนาะ เอามาเบิ่งด้านส้มตำเนาะค่ะ บัดนี้ ส้มตำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ด้านนี้น้องแพทเพิ่นกินหยัง กินหยังน้องแพท กินส้ม ทางนี้ไปกินส้มพี่น้องเอ้ย ตายตาย พดแล้วบ่หม้อเฮานี่ใกล้แล้ว ตีงหลายกว่า ตีงหลายก็ไฟก็บ่ น้ำก็บ่พดจักเทื่อเลยเนาะ
เหม็น เหม็นดีแป๊บที่บ่ล้างเลย
มากินข้าวเที่ยง อยู่เถียงนาน้อย มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งก็บ่มีหยัง ทอดไข่แล้วก็หมกไอ้นี่เฮาเมื่อคืนนี้เนาะ ยังอยู่เนาะ มากินข้าวกับแม่น้องโบเด้อจ้า ตัวข้าวเหนียวจ้ำไข่พี่น้องผู้ ตาย มันฮ้อน ไข่ลวกปากเพิ่น เอามากินกับแม่น้องโบเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่นะคะ